สบายดีพี่น้องออกมาหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย เอาปลานิลออกมาให้เพิ่นพี่น้อง
สิเผาบ่
อื้อตัวบักใหญ่หนึ่งแล้วแต่สิเฮ็ดกินอ้าวพ่อเฒ่า
เอา ได้นะ
อืมซอย
บ่เพราะว่าสิคั่นสมผัก
เอาครับ
อืม
เฮ็ดเองลูก
เอาอีกแล้ว
กูอยากน่ะ
ไม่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 เองก็ว่าไม่ได้คือว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
ตัวบักใหญ่นะพี่น้องมันบ่มันบ่ค่อยมีปลาตัวน้อยปกติมันสิโตส่ำ
ย่างบ่
ฮะ
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
เอาย่างบ่
ไปกินข้าวเอาบ่
เจียวบ่
แล้วแต่
เจียวบ่
เผากินกับแจ่วก็แซ่บหรือสิซอเกล็ดปิ้งนัวๆก็แซ่บ
เอออันนั้น อืมวันนี้ใกล้แล้ว
เฮ็ดแนวใดก็แซ่บเออมันมันมันตัวใหญ่
เอาอยู่เลยง่าย
มันมันไม่รู้มันตัวใหญ่มันมันเฮ็ดแนวใดก็แซ่บ
เดี๋ยวจะแซ่เดี๋ยวสีมัน
วาย
ก็ไปเดี๋ยว
คักปานหยังจ้ำฮะ พากันกินกับหยังซะข้าวน่ะ
โอ้ยถึงมันทำกินกินเกียดเลยยัดตัวเลย
กินเองน่ะ
อืม คิดอยู่โอ๊ยจะว่ากินข้าวแล้วบ่จักซองเฒ่าน่ะว่ะ
อันนี้กินได้
เตงฮะก็ลงมา
ยังคาอั่น
จ้า
นึ่งข้าว เลือกขัวตั๊กแตนขัวตั๊กแตนให้ยายเงิงอีแม่ฝากมาให้แต่ใต้พอดีเน่าเบิดตั๊กแตนช่องกระปุกเต็มๆตัวขัวตัวขัวแล้วก็มันได้ถ้วยหนึ่งก็กินบ่ได้อีกค่ะสรุปแล้วบ่ได้กินจักโต
แต่
เอ้ยฝากมาจากปากเซมันยังมาเน่าจนเบิด
บ่แล้วอยากสิเมื่อหาทาง
ตั๊กแตนบ่อลีติหน้าหัวค่ำก็เจ้าหาได้สิได้ยายเขาเห็นเขาหาขายหากินนี่ก็ถึกอยู่ ตั๊กแตนไม่ต้องกรุงนะพ่อเฒ่า
เออเหลืองเหลือง
อืม ล้มนะมื้ออื่นก็วิดดอก
เออใช่
เออ วิดบุญธาตุอีกครั้งนี่นะมันก็วิดดอก
ใช่เลย
ฮะ
คือมาดูก็เก่งที่ก็ได้เลย
หากมันก็
บ่ก็มึงสิจำบ่ ตัวใหญ่แต่เห็ดแม่ยังว่าคอยสิอันน่ะ
หัก หักกันหักกะว่าน่ะอยู่บ่พ่อเฒ่า
บ่มีประกอบได้
บ่
เราเราก็
พ่อเฒ่าเจ้าก็ว่ามันอันน่ะอยู่สีดยาลงไปมันก็คือๆบ่หรือจั่งใด
มันไม้อยู่เดี๋ยวมันไม้ไปแต่ข้างไม้อันนี้ก็ก็ได้ไม้ไปแต่เดี๋ยวปึ้ง ล้ม เอาที่เนี่ยนี่แค่นี้ นี่แค่นี้ครับ ตั้งสีมาได้เลย เออนั่นจริงจริงมันนี่มันจับ
โอ้ยอีพ่ออีแม่เว้ย โคตรกระดักกระเด้อแท้
<laughs>
เพื่อพี่เพื่อยังอยู่เดียวโอ้ยไม่ได้เอานี้ มัน มันกินมันเดือดนี่บ่มันยังบ่มันมันอะไร ผลมันบาดหมด แต่การเพื่อกี่ไร่ ผลมันบาด
อย่างน้อยให้หนึ่งเนาะให้ละสองร้อยได้อยู่ให้ละ ร้อยปลายก็ยังไคเนาะ
เออใส่ไปนั่นเลย
ได้อยู่เนาะม่วนนี่
มันมันเกี่ยวพื้นมันไม่ได้บัด
รอเบิ่งแต่หมากหั้นแหล้วมันสิสมบูรณ์บ่
มันรอยออกดอกแล้วเนาะแล้วก็มันลุกดอก
อันไหนบักกันนะอามาก่อนที่เน็บสิ ก็มาไว้
ใน ในหยัง
ว่ามันเหลือของลุง
เพื่อนนี้ออกดอกแล้วก็บำรุงดอกมันมันมันบำรุงบัดนี้บำรุงแล้วก็ออกมาแล้วก็เลือกมาเอาง่าย
ลืม
ยังเหลือได้ประกอบหนึ่ง
จักสิเบิ่งนำเลาให้ได้ยินว่ายังยังบ่รู้ว่าสิเหลือเท่าใด
บ้าน
จกมกเอ้ยสไลเดอร์เสียงด่องๆขึ้นอีกแหละ ไปแนวใดอีก็บ่ได้ไปมื้อนี้อีก็ยังอยู่นำอาเต้พู้นบ่ได้ไปดอกลูกมื้อนี้มื้อหน้าจั่งไป
นาง
มื้อหน้าจั่งเข้าเมือตะเว็นมื้ออื่นก่อนจั่งไปเล่น ยุกิก็บ่ได้เอาไปดอกมันอันนั้นหลาย มันลมหลาย เป็นหวัดเป็นไอ
ว่ามึงเจ็บอ่อนพักกระโดนเนี่ยเด้อ
อาหารเกิดพี่น้องเอ้ยยายแปรมื้อนี้ปลาตัวบักใหญ่ กินสามแม่ลูก
กูไปหางัวเห็นบ่
เห็น เห็นเมื่อบัดงัวน้อยบ่มาพากันหาอึกกระทึกอีก
หนาว
เป็นจั่งใดหม่ำ <laughs> บ่หม่ำ
ทั่วก็มี
<laughs> ขอบคุณขอบคุณป้าอีนางหลายๆพี่น้องเอ้ยสำหรับของอยู่ของกินในมื้อนี้เอามาให้ยายแปรก็ดี เราได้กินยายแปรก็ได้กินพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน ทั้งพุ่นโตทั้งพี่โต ก็สิได้กินแนวกินหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องตั้งแต่ยายแปรมาอยู่นี่แนวบ่เคยกินก็ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง บ่พ่อเฒ่า คันแต่เจ้ามาอยู่นำยายแปรแล้วซื้อปลานิลสู่เจ้ากินจักเทื่อแหละ
เอ้ยอากาศออกมาชัดมูเลย กินขับละ
ฮะ <laughs> จนเหงาเดี๋ยวจนเหงาจั่งได้กินฟังแต่ส่ำนั้นแหละพี่น้อง ซี้นไข่นี่สิแปรหรือว่าได้กินแต่ช่วงยามบุญยามศีล อืม
โอ้แล้วกูเขาอยาก
<laughs> ฟังแหน่ผัวเว้านะ
เพื่อเพื่อแล้วสิอยากนะ
<laughs>
บ่ได้เก็บแต่เงินท่านได้อันอยู่
ถ้ามีก็อยากนะเพื่อเป็นชาร์จเดือด
นี่ก็ฉันว่าเช็คอันเอาหอย
อยู่ไส
เขาเอาขายของมา
ทางใดวะ
หน้าบักรุด
อืม
หลายเถอะเขาว่า
เก็บหอยมาขายบ่
เก็บหอยนะ
อืม
ยังว่าว่าสิไปขัว
โอ้ พี่น้องยายแปสิไปคั่วหอยมาขาย พี่น้องเอ้ย อุดหนุนช่วยยายแปแหน่เด้อ
อัน
ซื้อแจกก็ได้พี่น้องเอ้ย
บ่อันนั้น อันข้าวกุหลาบชื่อก็มี
บ่ เขารับซื้อแนวใด
อ่ะ โลละเช้าบ่คือสามสิบพอมึงยายพันซื้อนะก็ยังว่าอันแม่ปิ้งนะแม่เฒ่าปิ้งนะเล่าอ่ะ
เจ้า
ไปอัน
เจ้าเฮ็ดเป็นถุงแล้วเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อช่วยถุงละซาวบาท เจ้าก็สิได้หลายกว่าโลละซาวอยู่ คันมีผู้ซื้อช่วย ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุดหนุนช่วย ให้ไปแจกบ่อนหั้นบ่อนนี้ก็แจกเรือนหลังนั้นหลังนี้เนาะพี่น้อง
มันได้
ซื้อช่วยคนขยันแหน่พี่น้องเอ้ย
เขาว่าหลาย
บ่ได้ บ่ได้มาขอบ่ได้มาหยังได้พี่น้อง อันนี้คือเอาแรงงานแลก ส่ำเราขายของหั้นแหละพี่น้อง จ้าวให้ซื้อเนาะ บ่ผิดได้พี่น้อง
ว่า ว่าให้อัน
เจ้า
อีสีมาสู่กูเด้อสิ
อืม
เองว่ะ
จ้าวเด้พี่น้องบ่ผิดได้นี่
เก็บแต่เงิน
เจ้าขายของเนาะ เป็นแม่ค้าก็ต้องจ้าว บ่จ้าวนั่งซื่อบื้อมึนตาเมาๆ ไผสิไปซื้อนำเนาะ
ก็ยังว่าสิเมื่อเก็บขี้ตกชวนยายไปอันยายอยู่ดีไม่แห้งขวบหอยโมงนี่นะ
อืม อือ ๆ
ใส่หน้าตะคูนนี่
อืม
แต่เมื่อใส่หน้าทุ่มมานะเลาะ
มีบ่
ห้วยหาตักแตนหาน้ำป่ากุ้งหลอกขึ้น
โทรเลาก็มักพู้นแหล้ว
เก็บขี้ตก
อืม
มันว่าพอแล้วเราก็พักกันอย่างมา
อืม
เหาะใช้คือเขาไปนำค่ำแล้วก็พักกันมาเช้ากันเนาะอย่างขวบมาดังๆ
สิเฮ็ดจ้ำให้อั่นพ่อเฒ่ากินบ่นี่ คั้นใส่หมูแดงก็ได้หรือคั้นใส่หยังก็ได้
เห็นหมดแดงบ่พอมึง
โอ้ย เราก็ อือ บ่รู้ว่าเจ้าสิเฮ็ดจ้ำ คิดว่าเจ้าสิเฮ็ดเผา บักนาวก็มีอยู่ในเรือนน่ะ
หน้ามันบอกแขนเขาบอกแขน
เออ มันบ่ค่อยแซ่บบ่
แต่ประกอบมันยังบอกแขน
เว้าเรื่องแซ่บก็หมูแดงหั้นแหละแซ่บ
วันที่สิบสี่บ่มั้ง
อืม แม่นไผน่ะ เอ้า ตกคะน้ามึง ไผล่ะ
จ้าอย่างมันมาตอบไป
นี่คือบ่ทำแมวอะ แม่นบ่ เบิ่งบ่ออกเนาะ
คือคนกลมบ่
สูบยาพร้อมถือของพร้อม ไผสิชัดพุ่นน่ะเนาะเออๆๆเฮ็ดมาเออๆเอ้า เออรู้อยู่ว่ามีไฟ ไผเด้อ บ่ทำแมว พ่อน้องหมกพี่น้อง สิไปไสเฒ่า
หาหลอกงัวบ่เห็นงัว
อ้าวงัวตัวไหนน่ะเบิดหมู่ มันหนาวมันน่ะบ่อยากเมือบ่ได้อุ่นแล้วพากันนอนแล้วค่ะ
ได้นอนถึงหน้า ขับถึงได้
งัวเราก็ยังได้หาคุมื้อสองมื้อสามมื้อแล้วบ่มีเมือ
เนี่ยกินยังก่อน
ไปกินปลาโอ้ยลืมเปิดแฟลชแต่เฮิงแต่เยิงพี่น้อง
โอ้โธ่ เพิ่นคือได้ปลาใหญ่แท้เป็ดนี่ได้เนี่ย
ถ้าออกมาให้เพิ่นเมื่อกี้นี่
โอ้
ปลานิล
กันบ่
เออ
อยู่ว่า
อารมณ์ไรวะ งูดีตายอะไรเนี่ยเนาะกูสจังเขาไปเลย
แนวมันครับมันบ่ถือ
มันบ่มักลมเนาะ
มันบ่ได้หมักลมจริงดิ
อืม
มันหมัก
ตาได้
มันหมักแสงแดดครับเอ้ยมือ
ไม่ได้เลย
เลย ไฟยุ่นยังยังทำ
จ่องไปเลยนะเนี่ย
พู้นแหละมันเซาลมวิทย์บุญธาตุพู้นแหละสิไคแหน่
มันสิขึ้นเนาะ
อืมจั่งสิขึ้นพ่อเฒ่าเอ้ย
อืม
วิทย์ลมคันยังลมนั่นนี่ก็โอ้กอย ได้ก็สิบ่หลายหั้กก็ได้อยู่
นี่นี่นะจึงลมไปนิดหนึ่ง
สองมื้อเด้ลมแรงนี่
เอาว่ามื้อนี้แล้วลมแห้งกว่าหมู่
เมื่อวานนี่
อืมมีวันนี้แหละเรื่องแห้ง
มันชีวิตแล้วเด้
ชีวิตแล้วบ่
เออ
นิดนึง
ชีวิตเรา
นิดมีแห้งแล้วก็นิดนึง
อืมยายแปรกำลังแหล่พี่น้อง
ข่าวเลย
เออ
รู้หลาย
ตามร้านตาม
โลหกสิบเจ็ด
เงินบาทนะ
เงินกีบ
จอยกับกล้วยไป
หกสิบเจ็ดหรือห้าสิบเจ็ดซื้อไปมันหมาก็ลืมจะเป็นสมองปึกหน้าตาโป
ไปเบิดหมู่น่ะ
ตาม ตามสายไพ่
ฮะ
เออตามเป็นไพ่ไปเลย
เนาะ
เออจะว่าจอยไม่โน่นเลย
พูดแล้ว มาบ่ปานหลังเด้อ
เขาจะเอิ้นโลละเออเออเพราะอะไรเขาจะเอิ้นโลละหกสิบแล้วเขาจะต่อให้ซื้อเขาจะลดให้ซื้อหลายโล
ซื้อมาอย่างไรลูก
เหลือห้าสิบแปด อือ แม่นเหลือห้าสิบเจ็ดโล
บ่
เหลือห้า เหลือโลห้าสิบเจ็ด อืม
ซื้อมาอย่างไรเนี่ย
ซื้อ อั่น ป้าอีนางเลาซื้อลงมาทำบุญนี่เด้ อยู่วัด อั่น ยาพ่อนี่เด้ ปลาสิบห้าโล
ได้สารลูกทาน
โรงทานนะ มื้อปลงศพ เข้าไปหากินเด้อ แม่บักเต้ก็เฮ็ดข้าวปอกข้าวปุ้นโรงทานหลายโรงอยู่ได อยากผู้ใดก็ไปหาเลาะจับเอา เขาเจ้าใส่ถ้วยใส่หยังให้ ขึ้นชื่อว่าโรงทานกินได้เบิด ซุมเราก็สิแจกน้ำแจกหยังก็เข้าไปหากิน
โอ้ยตกปานไม่ใช่เปียกนี่
ซุเพิ่นสิเฮ็ดจ้ำกินพี่น้องสองผัวเมีย กระดูกมันก็ปิ้งหรือต้มนัวนัวก็ได้ โอ้โกย เอาพี่น้องเอ้ย เราก็สิเข้าเมือแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วบ่ได้อยู่เบิ่งซุเพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย เดือนก็ขึ้นซะมางามแต่ยายแปองตงยายแปเอ้ย จะนอนชมเดือนบ่ จะเบิ่งดูอีเกิ่งเดือนดาวงามไปเถอะบ่ อุ้ย หนาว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 หลายพี่น้อง
มันลาบแล้วเขาขูดเนาะนี่เขาไม่ได้ผักนะ
อืม
เขาขูดเนาะบ่วงขูดเห็นมันจะมันเห็น
อืม
หรือลาบปลาตอง
เอาออกมาให้ค่ำโพดเนาะ คือว่าแล้วมาก็จักเฮ็ดหยังเฮ็ดยาแม่เฒ่าเอ้ย อยู่เรือนก็ยังบ่ได้เฮ็ดกินคือกัน เข้าเมือบ่ได้จั่งเฮ็ดกิน
อ๋ออันนี้ก็ไปปลูกหญ้าก็แล้วเขาเอาก็เอาข้าวไว้เขา
อืม อืม
ในข้าวสี่ป้านมักไง
อีซีออกมาเอาบ่
อืม
อีซีมันกินข้าวกินน้ำก็ยังอยู่เรือน
มันเอาปลาดิปลาหน่อยนี่
อืม
ต้องหัว
มันออกมาคุมื้อบ่
ดีนะ
อืม
เอาให้มันมาเอาเมื่อให้เขา
อืม เอาพี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้อง สำบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน